Hello everyone, welcome back to TOEIC Expert. This is episode number 2 สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับอีกครั้งสู่รายการ TOEIC Expert รายการติวข้อสอบ TOEIC อยู่กับอาจารย์เดียววณิชกิจเจริญ วันนี้เป็น episode ที่ 2สำหรับท่านผู้ฟังที่พลาด episode ที่ 1 ไปนะครับ ก็สามารถฟังย้อนหลังได้ที่ moeradiothai.net วันนี้เราจะมาต่อกันที่ incomplete sentences. Let's start. Number 1. Mr. Jackson is one of the most dot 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 employees we have had. Mr. Jackson is one of the most dot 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 employees we have had. ค่อยๆ แปลโจทย์กันครับ คุณแจ็คสันเป็นหนึ่งใน เวลาเจอคำว่า one of ให้แปลว่าหนึ่งใน เป็นหนึ่งใน หนึ่งในอะไรครับ employees แปลว่าพนักงานนะครับ แปลว่าพนักงานเป็นหนึ่งในพนักงานที่อะไรก็ไม่รู้ที่สุด เท่าที่เราเคยมีมา Mr. Jackson นะครับ เป็นหนึ่งในพนักงานที่อะไรก็ไม่รู้ มากที่สุดเท่าที่เราเคยมีมา วิธีทำข้อนี้ง่ายมาก ดูคำว่า employees employees แปลว่าพนักงาน แปลว่าพนักงานถือเป็นคำนาม เทคนิคง่ายๆ หน้าคำนามเราอยากได้ adjective หน้าคำนามเราอยากได้ adjective ท่านผู้ฟังก็จะต้องดูว่า choice ข้อไหนเป็น adjective rely เป็น adjective ไหม relying เป็น adjective ไหม reliable เป็น adjective ไหม reliability เป็น adjective ไหม ก่อนจะตอบ ลองมาดูเนื้อหาข้างล่างก่อนดีกว่านะครับ adjective บวก noun adjective บวก noun adjective อยู่หน้า noun ตัวอย่าง This is one of the most popular movies of all time. This is one of the most popular movies of all time. สังเกตนะครับคำว่า movies เป็น noun ส่วนคำว่า popular เป็น adjective adjective ขยาย noun popular ขยาย movies อยู่ ภาษาไทยนี่เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดตลอดกาล นี่เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดตลอดกาลคำว่า popular ขยาย movies คำว่าได้รับความนิยมขยายคำว่าภาพยนตร์อยู่ ตัวอย่างถัดไป Those are expensive cars. Those are expensive cars. สังเกต cars เป็น noun ส่วน expensive เป็น adjective ตามกฎเลยนะครับ adjective อยู่หน้า noun adjective อยู่หน้า noun expensive ขยาย cars อยู่ ภาษาไทย พวกนั้นก็คือรถนั่นเอง พวกนั้นเป็นรถราคาแพงนะครับ พวกนั้นเป็นรถราคาแพง จะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนเป็น adjective จะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนเป็น adjective อาจจะดูว่ามันลงท้ายด้วยอะไรคำตอบนะครับ ตอบเลยดีกว่าคำตอบคือข้อ 4 reliable reliable คำว่า reliable เป็น adjective เราจะรู้ได้ยังไงว่า reliable เป็น adjective มีเทคนิคเล็กๆนะครับ มีเทคนิคเล็กๆ ดูเนื้อหาเลย verb บวกกับ able จะกลายเป็น adjective ท่านผู้ฟังมองเป็นสมการได้เลย มองเป็นสมการได้เลย verb บวก able เท่ากับ adjective เช่น wash ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า wash เป็น verb แปลว่าล้าง แปลว่าซัก You can wash the blanket. You can wash the blanket. คุณสามารถซักผ้าห่มนี้ได้นะ คุณสามารถซักผ้าห่มนี้ได้นะ ลองเอา wash ไปเติม able กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น washable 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 กลายเป็น adjective กลายเป็น adjective ให้ท่านผู้ฟังแปลว่าที่สามารถ เมื่อกี้ wash แปลว่าล้าง แปลว่าซัก ส่วน washable washable ที่สามารถล้างได้ ที่สามารถซักได้ The blanket is washable. The blanket is washable. ผ้าห่มผืนเนี้ยเป็น พูดคำว่าเป็นออกมาครับคำว่า is เป็น verb to be แปลว่าเป็น พูดคำว่าเป็นออกมา ผ้าห่มผืนเนี้ยเป็นผ้าห่มที่สามารถซักได้นะคำว่า drink เป็น verb ทุกคนรู้อยู่แล้วคำว่า drink เป็น verb You cannot drink the water. You cannot drink the water. คุณไม่สามารถดื่มน้ำนั้นได้ อยากจะย้ำเรื่อง article นิดหนึ่งนะครับ ต่อไปนี้เวลาเจอ the ให้แปลว่านี้หรือนั้น The water น้ำนี้ก็ได้ น้ำนั้นก็ได้ คุณไม่สามารถดื่มน้ำนั้นนะ เอา drink ไปเติม able กลายเป็น drinkable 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 เป็น adjective ภาษาไทยพูดคำว่าที่สามารถออกมา drinkable ที่สามารถดื่มได้ The water is not drinkable. The water is not drinkable. ไอ้น้ำนั้นน่ะเป็นน้ำที่ไม่สามารถดื่มได้ Rely rely เป็น verb ชอบมากับคำว่า on ตัวอย่าง You can rely on him. You can rely on him สังเกต rely ชอบมากับ on แปลว่าพึ่งพา นะครับ หรือไว้ใจก็ได้ คุณสามารถพึ่งพาผู้ชายคนนั้นได้ คุณสามารถไว้ใจผู้ชายคนนั้นได้ เอา rely ไปเติม able ก็จะเติม able นะครับ เปลี่ยน y เป็น i ก่อน แล้วค่อยเติม able reliable reliable กลายเป็น adjective ภาษาไทยพูดคำว่าที่สามารถออกมา ภาษาไทยพูดคำที่สามารถออกมา reliable ที่สามารถพึ่งพาได้ ที่สามารถไว้ใจได้ ตัวอย่าง He is very reliable. He is very reliable. ผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชายที่สามารถพึ่งพาได้มากๆ สามารถไว้ใจได้มากๆ คำตอบจึงต้องเป็นข้อ 4 เพราะเราอยากได้ adjective เพื่อไปขยายคำนาม พูดเต็มๆนะครับ Mr. Jackson is one of the most reliable employees we have had. อีกรอบครับ Mr. Jackson is one of the most reliable employees we have had. คุณแจ็คสันเป็นหนึ่งในพนักงานที่สามารถพึ่งพาได้มากที่สุด เท่าที่เราเคยมีมา เนื้อหาเพิ่มเติม อยากให้ทุกคนเปรียบเทียบ able กับ ability น่าสนใจนะครับ เพราะว่าข้อสอบออกบ่อยจริงๆ ข้อสอบออกบ่อยจริงๆ นะครับคำว่า able เวลาใส่ able เข้าไปคำจะกลายเป็น adjective ให้พูดว่าที่สามารถจุดๆๆแต่ถ้าลงท้ายด้วย ability ability ให้พูดว่าความสามารถจุดๆๆจะต่างกันนิดนึง ดูตัวอย่างดีกว่า จะได้เห็นภาพมากขึ้น อย่างคำว่า reliable กับ reliability ต่างกันยังไงครับ ถ้ารู้เนี่ยจะทำให้ทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ต่างกันยังไงเอ่ยคำว่า reliable ลงท้ายด้วย able พูดคำว่าที่สามารถออกมาที่สามารถพึ่งพาได้ แต่ถ้า reliability reliability ให้พูดว่าความสามารถออกมา ความสามารถ ความสามารถในการพึ่งพาในการไว้ใจ sustainable sustainable ลงท้ายด้วย able ลงท้ายด้วย able ที่ยั่งยืน ที่ยั่งยืน ส่วนคำว่า sustainability sustainability ความยั่งยืน ความยั่งยืน portable portable ที่สามารถพกพาไปได้ ที่สามารถพกพาไปได้ แต่ถ้าเป็น portability portability สังเกตลงท้ายด้วย ability ต้องพูดคำว่าความออกมาแล้ว ต้องพูดคำว่าความออกมาแล้ว ความสามารถในการพกพา usable usable ที่สามารถใช้ได้ ที่สามารถใช้ได้ แต่ถ้า usability usability พูดคำว่าความออกมาครับ ความสามารถในการใช้ ความสามารถในการถูกใช้นะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่าง able กับ ability จำง่ายๆ ลงท้ายด้วย able จะเป็น adjective พูดคำว่าที่สามารถจุดๆแต่ถ้าลงท้ายด้วย ability จะเป็นคำนาม ให้พูดว่าความสามารถจุดจุดจุด Let's keep going. Let's go to number two ไปข้อ 2 กันดีกว่าทุกคน ข้อที่ 2 นะครับ ลองอ่านโจทย์ We dot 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 an annual bonus before the summer holidays. We dot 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 an annual bonus before the summer holidays. พวกเราอะไรก็ไม่รู้นะครับ พวกเราอะไรก็ไม่รู้ โบนัสปลายปี An annual bonus ก็แปลไปว่าโบนัสปลายปี ก่อนที่วันหยุดพักร้อนจะเริ่มต้น ก่อนที่วันหยุดพักร้อนจะเริ่มต้น ดูตัวเลือกที่อยู่ในข้อ 2 ครับท่านผู้ฟัง สังเกตไหมครับว่าตัวเลือกเนี่ยสะกดแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สะกดแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแบบเนี้ยทดสอบความรู้ด้านคำศัพท์ พูดง่ายๆก็คือท่านผู้ฟังจะต้องแปลให้ออกสำหรับข้อแบบนี้รู้ก็รู้ ไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับ ท่านผู้ฟังก็จะต้องรู้ว่า receive แปลว่าอะไร perceive แปลว่าอะไร conceive แปลว่าอะไร deceive แปลว่าอะไร ความน่าสนใจดีกว่า ความน่าสนใจของคนออกสอบเนี่ย เขาจะชอบเอาคำที่อาจจะดูสะกดคล้ายๆกันมาทำให้เราสับสนเล่นๆ มันอาจจะสะกดคล้ายๆกันมาอาจจะลงท้ายด้วย C E I V E เหมือนกัน แต่ความหมายต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ หากไม่รู้ความหมายนะครับ ไปดูตัวอย่างประโยคที่อยู่ใต้ข้อนี้กันดีกว่า ประโยคแรกนะครับ I didn't receive your message. I didn't receive your message. ฉันไม่ได้อะไรข้อความของคุณ ฉันไม่ได้รับข้อความของคุณคำว่า receive แปลว่าได้รับ แปลว่าได้รับ จริงๆคำนี้น่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้ว Send a message ส่งข้อความ receive a message ได้รับข้อความคำต่อไปน่าจะยากกว่านิดนึงนะครับ คำต่อไป He does not perceive himself as disabled. He does not perceive himself as disabled. Perceive จะแปลว่าอะไรครับ ลองเดากันดีกว่า เขาไม่ได้ perceive ตัวเอง วิธีการเดาศัพท์วิธีหนึ่งก็คือลองพูดทับศัพท์ไปก่อน เขาไม่ได้ perceive ตัวเองว่าเป็นคนพิการ disabled คือมีความพิการคำว่า perceive มีค่าเท่ากับ see S E E ที่แปลว่ามอง เขาไม่ได้มองตัวเองว่าเป็นคนพิการ ประโยคต่อไปนะครับ เจอคำว่า conceive <laughs> คำนี้ยากจริง The plan was carefully conceived. The plan was carefully conceived. คำนี้จะใช้กับแผนการ จะใช้กับความคิด ประโยคนี้ให้แปลว่าแผนนั้น ได้ถูกคิดขึ้นมาอย่างระมัดระวัง แผนนั้นนะครับได้ถูกคิดขึ้นมาอย่างระมัดระวังคำว่า conceive เป็นศัพท์ยากมากๆ ในบางบริบทนะครับ แปลว่าตั้งครรภ์ได้ด้วย บริบทนี้ไม่สามารถแปลว่าตั้งครรภ์ได้นะครับ บริบทนี้ให้แปลว่าถูกคิดขึ้นมา แผนนั้นถูกคิดขึ้นมาอย่างระมัดระวัง อีกประโยคหนึ่ง Her husband deceived her for 5 years. Very sad, very sad. ประโยคนี้มีความเศร้านิดนึงใช่ไหมท่านผู้ฟัง สามีของผู้หญิงคนนั้นได้ deceive ขอพูดทับศัพท์ไปก่อนครับ สามีของผู้หญิงคนนั้นได้ deceive ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นเวลาถึง 5 ปี deceive วิธีการเดาคำหลายคำในภาษาอังกฤษถ้าขึ้นต้นด้วย d ก็คือขึ้นต้นด้วย de จะให้ความหมายไม่ดีจำง่ายๆ ดีในภาษาอังกฤษ แปลว่าไม่ดีในภาษาไทย เพราะฉะนั้นคำนี้ deceive ให้ความหมายเป็นลบ ให้ความหมายไม่ดี อยากให้ท่านผู้ฟังลองเดาว่าสามีทำอะไร ทำอะไรกับผู้หญิงคนนั้น สามีของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยทำอะไรตั้ง 5 ปีทำอะไรครับ หลอกนั่นเอง สามีของเขาเนี่ยของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยหลอก ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นเวลาถึง 5 ปีนะครับ แปลว่าหลอก หรือแปลว่าโกงยังได้เลยคำว่า deceived นะครับ deceived กลับไปต่อกันดีกว่า อย่างข้อ 2 เนี่ยเราก็อยากจะพูดว่าพวกเราได้รับ น่าจะเข้ากับบริบทที่สุด พวกเราได้รับโบนัสปลายปีคำว่าได้รับแน่นอนครับ ภาษาอังกฤษก็คือ receive, right? Receive พูดไปเลยครับ We receive an annual bonus before the summer holidays. And number three ไปดูข้อที่ 3 กันนะครับ ไปดูข้อที่ 3 กัน ข้อที่ 3 โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า As the company grew, it continued to dot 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 more space. As the company grew, it continued to dot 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 more space. ในขณะที่บริษัทเติบโตขึ้น มันก็อะไรต่อไป ดู choice นะครับ ดู choice ที่อยู่ในข้อ 3 มีคำว่า occupant มีคำว่า occupied มีคำว่า occupying แล้วก็มีคำว่า occupy แน่นอนครับ ถ้าตัว choice สะกดคล้ายๆกันแบบนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังรู้ไว้ว่าเขากำลังทดสอบความสามารถทางไวยากรณ์อยู่ สมมติผู้ฟังตกใจบอกตัวเองว่าแปลไม่เห็นออกสักตัวเลยไม่ต้องตกใจครับ จริงๆไม่ต้องตกใจครับ เขาไม่ได้ทดสอบว่าเราแปลเป็นไหม เขาทดสอบว่าเรารู้หรือเปล่าว่าต้องใช้คำประเภทอะไร จริงๆ ข้อนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อที่ง่ายอีกข้อหนึ่งเลยนะครับ หน้าช่องว่างเราเห็นคำว่า to เราเห็นคำว่า to ซึ่งเราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว คุณครูสอนเราตั้งแต่เด็กๆว่า to บวกด้วย infinitive to บวกด้วย infinitive นะครับ เราก็ต้องถามตัวเองต่อ แล้ว infinitive คืออะไร ใช่ไม่ใช่ infinitive คือ verb แบบไม่ผัน หรือพูดง่ายๆก็คือ verb รูปเดิม แล้ว verb รูปเดิมก็คือ verb ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ไม่มีการเติมนั่น เติมนี่นะครับ อย่างดูตัวอย่างก่อนเลยนะครับ ตัวอย่างที่อยู่ด้านล่างข้อ 3 มีประโยคเดียวที่ถูกก็คือประโยคบน I need to go to the supermarket. I need to go to the supermarket ประโยคนี้ถูกเพราะอะไรครับ เพราะ to บวก verb ไม่ผัน go เป็น verb แบบไม่ผัน go เป็น infinitive ก็เลยถูกแล้ว ที่เหลือผิดหมดเลย I need to going to the supermarket พูดไม่ได้ I need to go to the supermarket พูดไม่ได้ I need to went to the supermarket พูดไม่ได้ I need to gone to the supermarket พูดไม่ได้ ต้องพูดว่า I need to go to the supermarket แน่นอนคำตอบของข้อที่ 3 ก็ต้องเป็น occupy แบบไม่ผันก็คือข้อ D นั่นเองครับ As the company grew, it continued to occupy more space ภาษาไทย ในขณะที่บริษัทเติบโตหรือขยายตัวเนี่ย มันก็ใช้พื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆคำว่า occupy more space แปลว่าใช้เนื้อที่มากขึ้นก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เวลาบริษัทเติบโต หรือบริษัทใหญ่ขึ้นก็ต้องการพื้นที่มากขึ้น เพราะว่าพนักงานก็อาจจะมากขึ้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอข้อแบบนี้ต้องฟันคะแนนไม่ยาก to บวก infinitive. Let's keep going. Let's go to number 4 ไปข้อที่ 4 กันดีกว่าท่านผู้ฟัง Here we go. Here we go. โจทย์ว่าอย่างไรครับผม We cannot leave dot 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 the work is not finished. We cannot leave dot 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 the work is not finished. ค่อยๆ แปล พวกเราไม่สามารถออกจากตรงนี้ได้คำว่า leave อย่าแปลว่าอยู่อาศัย เพราะถ้าอยู่อาศัยจะเป็น live live ใช่ไหมครับ live แต่อันนี้มัน leave leave เสียงมันจะยาวกว่า live ที่แปลว่าอยู่อาศัย leave แปลว่าออกจากตรงเนี้ย พวกเราไม่สามารถออกจากตรงนี้ จุดๆๆงานยังไม่เสร็จ ดูตัวเลือกกันดีกว่าครับผม ตัวเลือก A when ตัวเลือก B until ตัวเลือก C since แล้วก็ตัวเลือก D although สังเกตไหมครับว่า 4 ตัวเลือกนี้สะกดต่างกันอย่างสิ้นเชิง นั่นแปลว่าเขาทดสอบความรู้ด้านคำศัพท์อยู่ แปลออกตอบได้ แปลไม่ออกตอบไม่ได้ก็แค่นั้นเอง เอาจริงๆ ข้อแบบเนี้ยสอนกันลำบากมาก รู้ก็รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ when แปลว่าเมื่อ Until จนกระทั่ง Since since เนี่ยน่าสนใจนิดหนึ่งนะครับ since มีหลายความหมาย บางทีแปลว่าเพราะว่า บางทีแปลว่าตั้งแต่นะครับ since มีหลายความหมาย บางทีแปลว่าเพราะว่า บางทีก็แปลว่าตั้งแต่ ต้องดูเป็นบริบทบริบทไป ส่วนคำว่า although แปลว่าแม้ว่า แม้ว่าอย่างนั้น แม้ว่าอย่างนี้ อย่างถ้าเราแปลออกแบบเนี้ยเราตอบได้ทันทีเลย แน่นอน เราก็ควรจะต้องพูดว่า We cannot leave since the work is not finished. The answer is C คำตอบคือข้อ C ข้อ C คือ since ใช่ไหมครับ เป็นข้อที่ make sense ที่สุด ใส่ข้ออื่นเข้าไปเนี่ย มันจะฟังแปลกๆ มันจะไม่ make sense นะครับ เราไม่สามารถออกจากตรงนี้ได้เพราะว่า since แปลว่าเพราะว่า เพราะว่างานยังไม่เสร็จ ข้ออื่นแปลกแน่นอน ลองตอบ when ครับ ลองตอบ when ครับ We cannot leave when the work is not finished. เราไม่สามารถออกจากตรงนี้เมื่องานยังไม่เสร็จมันแปลกๆ ข้อ B until จนกระทั่ง We cannot leave until the work is not finished. เราไม่สามารถออกจากตรงนี้จนกว่างานไม่เสร็จแปลกๆ ข้อ D although แม้ว่า we cannot leave although the work is not finished. เราไม่สามารถออกจากตรงนี้ไป แม้ว่างานยังไม่เสร็จก็แปลกๆ ข้อที่ไม่แปลกคือข้อ C นั่นเองนะครับ ดู 3 ประโยคที่ตามมา ถ้าอยากจะใช้ when จริงๆ ท่านฟังจะต้องพูดว่า We can leave when the work is finished. We can leave when the work is finished. อ่ะอย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ครับ เราสามารถไปได้ เราสามารถออกจากตรงนี้ได้เมื่องานเสร็จ ถ้าแบบนี้ได้ ถ้าอยากใช้ until ล่ะ จะต้องพูดว่าไง We cannot leave until the work is finished. We cannot leave until the work is finished. เราไม่สามารถออกจากตรงนี้ได้ จนกว่างานเสร็จไม่แปลก อย่างเงี้ยไม่แปลก แล้วถ้าอยากจะใช้คำว่า although ล่ะครับ We cannot leave although the work is finished. We cannot leave although the work is finished. เราไม่สามารถออกจากตรงนี้ได้แม้ว่างานจะเสร็จแล้วคำว่า although เนี่ยความน่าสนใจคืออะไร ความน่าสนใจคือเราจะใช้ although เมื่อแสดงความขัดแย้ง เมื่อแสดงความขัดแย้ง เมื่อแสดงความย้อนแย้ง คือโดยปกติเนี่ยนะครับ ทั้งงานเสร็จก็น่าจะกลับบ้านได้ ก็น่าจะออกได้ แต่อันเนี้ยงานเสร็จแต่ก็ยังไปไม่ได้อยู่ดีไง เจ้านายอาจจะยังไม่ให้เรากลับอะไรก็ว่าไป ก็เลยใช้คำว่า although ได้ในบริบทนี้นั่นเอง Alright, let's go to number five. Number five อ่านโจทย์กันนะครับ Just walk dot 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 ahead and you will see the microwave on your right. Just walk dot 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 ahead and you will see the microwave on your right.
ก็แค่เดินอะไรก็ไม่รู้ และคุณจะมองเห็นไมโครเวฟอยู่ที่ขวามือคุณ ดูตัวเลือก4ตัวเลือกกันดีกว่า4ตัวเลือกชัดเจนไหมครับ4ตัวเลือกสะกดแตกต่างกันอย่างชัดเจน นั่นแปลว่าทดสอบความรู้ด้านคำศัพท์อยู่ under แปลว่าใต้ straight คือตรง in คือใน ส่วน through คือทะลุ เราก็อยากจะบอกว่าก็แค่เดินตรงไป ก็แค่เดินตรงไป แล้วคุณจะเจอไมโครเวฟด้านขวามือคุณ The answer is B, right? The answer is B. Just walk straight ahead and you will see the microwave on your right. คำตอบคือข้อ B ครับ เอาจริงๆคำว่า straight กับคำว่า ahead ชอบมาด้วยกันอยู่แล้ว straight กับ ahead ชอบมาด้วยกันอยู่แล้ว straight ahead, right? Straight ahead ก็แค่เดินตรงไป เดี๋ยวก็จะเจอไมโครเวฟด้านขวามือ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทดสอบความรู้ด้านคำศัพท์ ไปดูข้อที่ 6 กัน Let's go to number 6. Number 6. If the weather was bad, we dot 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 the trip. If the weather was bad, we dot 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 the trip. ถ้าอากาศเลวร้ายเราจุดจุดจุดการเดินทางนั้น ถ้าอากาศเลวร้ายเราจุดจุดการเดินทางนั้น ทุกคนดูตัวเลือกที่อยู่ในข้อ 6 นะครับ มีทั้งหมด 4 ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือก A will cancel ตัวเลือก B would cancel ตัวเลือก C cancelled แล้วก็ตัวเลือก D are canceling แน่นอนตัวเลือกสะกดคล้ายๆกันแบบเนี้ยทดสอบความรู้ด้านไวยากรณ์อยู่สำหรับข้อนี้นะครับเขาทดสอบความรู้เกี่ยวกับ conditional sentences. Conditional sentences แปลว่าประโยคที่แสดงเงื่อนไข ซึ่งประโยคที่แสดงเงื่อนไขมักจะมีคำว่า if ที่แปลว่าถ้า เราก็จะต้องรู้ว่าประโยคที่แสดงเงื่อนไขของฝรั่งมีกี่แบบ จริงๆ มีหลายแบบมากเลยครับ แต่วันนี้เนี่ยขอเสนอ 3 แบบที่ฝรั่งใช้บ่อยๆ ขอเสนอ 3 แบบที่ออกสอบบ่อยๆ แบบที่ 1 If I know the truth, I will tell you. If I know the truth, I will tell you. ถ้าฉันรู้ความจริง ฉันจะบอกคุณ ถ้าฉันรู้ความจริง ฉันจะบอกคุณ นี่คือแบบที่ 1 แบบที่ 1 สื่อถึงความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้ที่วันหนึ่งฉันจะรู้ความจริง แล้วถ้าวันนั้นมาถึงเดี๋ยวฉันจะบอกคุณเอง นี่คือสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อ แบบที่ 2 If I knew the truth, I would tell you. If I knew the truth, I would tell you. แบบนี้น่าสนใจยังไงครับสำหรับแบบนี้เนี่ยท่านผู้ฟังอาจจะเห็นการใช้ verb ช่องที่ 2 ก็คือ knew แต่แบบนี้มันไม่ใช่อดีต หลายคนเข้าใจผิด หลายคนเข้าใจผิดแบบที่ 2 ไม่ใช่อดีต แต่แบบที่ 2 เป็นการสมมุติ ย้ำนะครับ ไม่ใช่อดีตนะครับ แต่เป็นการสมมุติ พูดง่ายคือต่อไปเนี้ยถ้าเราอยากจะสมมุติกับฝรั่ง ถ้าเราอยากสมมุติกับฝรั่งให้ใช้ conditional sentence แบบที่ 2 เวลาแปลให้แปลแบบนี้ครับ สมมุติถ้าสังเกตไหมครับ พูดคำว่าสมมติออกมาด้วยครับ สมมุติถ้าฉันรู้ความจริง ฉันจะบอกคุณนะ เวลาฝรั่งสมมติเขาจะสมมติในสิ่งที่ตรงข้ามกับความเป็นจริง เขาจะสมมติในสิ่งที่ไม่มีวันเกิดขึ้น เราชาวไทยเนี่ยสมมติยังไงไม่รู้ครับ แต่ฝรั่งจะสมมุติในสิ่งที่ตรงข้ามกับความเป็นจริงเสมอ นั่นแปลว่าคนพูดเนี่ยต้องการจะสื่อว่าชาตินี้ไม่มีทางรู้ความจริงหรอก แล้วก็คงจะบอกคุณไม่ได้ด้วย เพราะว่าชาตินี้ไม่มีทางรู้ความจริงก็ได้แค่สมมุติขึ้นมาเล่นๆสำหรับแบบที่ 3 นะครับสำหรับแบบที่ 3 If I had known the truth, I would have told you. If I had known the truth, I would have told you. สำหรับแบบที่ 3 คือการสมมุติในอดีต ช้าๆนะครับ กลับไปแบบที่ 2 แบบที่ 2 คือสมมุติ แต่แบบที่ 3 คือสมมุติในอดีต เพราะฉะนั้นเวลาแปลให้พูดว่า สมมติถ้าในอดีต สมมุติถ้าในอดีต ฉันรู้ความจริง ฉันก็คงจะบอกคุณไปแล้วคำถามคือเกิดอะไรขึ้นในอดีต ในอดีตที่ผ่านมา ฉันไม่รู้ความจริง ก็เลยทำให้ฉันไม่ได้บอกคุณไปไง นี่คือแบบที่ 3 นะครับ ต้องดูตัวอย่างเพิ่มเติมครับ ถึงจะเห็นภาพมากขึ้น ย้อนกลับไปแบบที่ 1 แต่เป็นตัวอย่างใหม่ If I have enough money, I will buy a car. If I have enough money, I will buy a car. แปลตรงตัวไปเลย ถ้าฉันมีเงินเพียงพอ ฉันจะซื้อรถยนต์ ถ้าฉันมีเงินเพียงพอ ฉันจะซื้อรถยนต์ ผู้พูดแสดงถึงความเป็นไปได้ เป็นไปได้ครับ ที่วันหนึ่งฉันจะมีเงินพอ มันเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ ฉันกำลังเก็บเงินอยู่ไง กำลังเก็บเงินอยู่ เป็นไปได้ เป็นไปได้ แล้วถ้าวันนั้นมาถึง แล้วถ้าวันที่ฉันมีเงินพอมาถึง ฉันก็จะไปซื้อรถยนต์ นี่คือสิ่งที่ผู้พูดต้องการจะสื่อ แบบที่ 2 If I had enough money, I would buy a car. If I had enough money, I would buy a car. อย่าลืมนะครับ had เป็นช่อง 2 ก็จริง had ในประโยคนี้เป็นช่อง 2 จริง แต่ว่าประโยคนี้มันไม่ใช่อดีต ประโยคนี้เป็นแค่การสมมุติ เพราะฉะนั้นเวลาแปล พูดคำว่าสมมติออกมา สมมติถ้าฉันมีเงินพอ ฉันจะซื้อรถยนต์ ในความเป็นจริงผู้พูดคิดว่าตัวเองไม่มีวันมีเงินพอ ก็ได้แค่สมมติขึ้นมาเฉยๆอะว่าสมมติถ้ามีเงินพอก็จะซื้อรถ แต่ในความเป็นจริงมีไม่พอหรอก แล้วก็จะไม่ได้ซื้อรถด้วย แบบที่ 3 If I had had enough money, I would have bought a car. If I had had enough money, I would have bought a car. สำหรับแบบที่ 3 คือการสมมติในอดีต สมมติว่าในอดีตฉันมีเงินพอ ฉันก็คงจะซื้อรถไปแล้วไง เกิดอะไรขึ้นในอดีตครับ ในอดีตฉันมีเงินไม่พอ แล้วฉันก็ไม่ได้ซื้อรถ ถูกไหมครับ In the past, I didn't have enough money and I didn't buy a car. สำหรับกฎนะครับ เป็นแบบนี้ครับสำหรับกฎเป็นแบบนี้สำหรับแบบที่ 1 นะครับ กฎก็คือ if subject verb ช่องที่ 1 comma subject will infinitive สำหรับแบบที่ 2 กฎคือ if subject verb ช่องที่ 2 comma subject would infinitive สำหรับแบบที่ 3 นะครับ if subject had verb ช่องที่ 3 comma subject would have แล้วก็ verb ช่องที่ 3 กลับไปตอบข้อ 6 กันดีกว่า ข้อ 6 นะครับ ท่านผู้ฟังจะต้องบอกให้ได้ก่อนว่ามันน่าจะเป็น conditional sentence แบบที่ 1 2 หรือ 3 If the weather was bad นี่ไงครับคำว่า was คำว่า was เป็นกริยาช่องที่ 2 เป็น verb ช่องที่ 2 ชัดเจนครับ นี่คือ conditional sentence แบบที่ 2 นั่นแปลว่าข้างหลังเครื่องหมาย comma เราอยากได้ subject แล้วก็ would แล้วก็ infinitive เขาให้ subject มาแล้วคือ we คำตอบคือ we would cancel the trip คำตอบคือข้อ B นั่นเอง We would cancel the trip อ่านเต็มๆทั้งประโยค If the weather was bad, we would cancel the trip. แล้วเวลาแปลนะครับ พูดคำว่าสมมติออกมาด้วย พูดคำว่าสมมติออกมาด้วยสมมติ ถ้าอากาศเลวร้าย พวกเราจะยกเลิกทริปนี้ สมมุติถ้าอากาศเลวร้ายนะพวกเราจะเลิกการเดินทางนี้ ยกเลิกการเดินทางนี้ ในความเป็นจริง ผู้พูดคิดอะไรอยู่ครับ ในความเป็นจริงเนี่ยผู้พูดนะครับ เดินออกมานอกบ้านครับ อากาศดีมาก แดดแรงมาก ผู้พูดเขาแค่สมมติขึ้นมาเล่นเขาจึงใช้ conditional sentence แบบที่ 2 ครับท่านผู้ฟัง เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ฟังสำหรับ 6 ข้อที่ผ่านมาก็หวังว่าจะได้tips แล้วก็ tricks เล็กๆน้อยๆในการทำข้อสอบ วันนี้ก็เวลาหมดแล้วนะครับ สามารถฟังย้อนหลังได้ที่ moeradiothai.net รวมถึงดาวน์โหลดเอกสารด้วย แล้วเราพบกันใหม่ในรายการ TOEIC Expert กับอาจารย์เดี่ยวใน episode ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ